ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
สะพัดไทยกัมพูชาส่อเค้าปะทะเดือดค่ะทหารเขมรชายแดนพนมดงรักกักตุนอาหารมากผิดปกติค่ะ สะพัดไทยกัมพูชาส่อเค้าปะทะเดือดทหารเขมรชายแดนพนมดงรักกักตุนอาหารมากผิดปกติในขณะนี้ยังมีรายงานว่าทหารกัมพูชาค่ะยังคงขึ้นไปแสดงสัญลักษณ์บนปราสาทตาเมือนธม เพราะทางฝั่งทหารไทยก็ยังไม่ได้ห้ามให้ทหารกัมพูชาหรือชาวกัมพูชามาเที่ยวนะทำให้ทหารทั้งสองฝั่งก็ยังตั้งแนวเผชิญหน้ากันอยู่ในขณะนี้ค่ะซึ่งก็ต้องดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้กระสุนนัดแรกดังขึ้นหรือไม่ค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะกำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตากันเป็นอย่างมากค่ะระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาค่ะที่มีเรื่องให้ติดตามกันแทบจะทุกวันค่ะสำหรับบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาแม้ว่าทางผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นปกตินะอย่าไปแบบวิตกกังวลมากนะทุกอย่างไม่มีอะไรตึงเครียดแต่เหมือนว่าทหารที่อยู่ในพื้นที่ค่ะทั้งฝั่งไทยและเขมรจะไม่ได้มองแบบนั้นค่ะโดยเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมานะทางด้านเพจ Facebook ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับทหารของกัมพูชาค่ะได้มีการลงคลิปแล้วก็อ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะโดยในคลิปดังกล่าวนั้นเป็นคลิปที่ทหารไทยค่ะบุกไปถึงด่านเขตกั้นชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมทั้งสั่งให้กลุ่มทหารกัมพูชาไปรื้อเพิงพักที่ทางด้านของทหารเขมรสร้างไว้พักผ่อนนะเพราะว่าล้ำเข้ามาในประเทศไทยค่ะโดยภายในคลิปก็จะเห็นท่าทีของทหารเขมรค่ะที่หงอนะคะเมื่อเจอกับทหารไทยค่ะแต่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 6 เมษายน 2568 นะคะเพจกรุงเทพวันนี้ค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าช่วงนี้ทหารเขมรชายแดนพนมดงรักมีการกักตุนอาหารปริมาณมากผิดปกตินะยังไงช่วงสงกรานต์ก็อย่าประมาทครับขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่ารัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีว่าด้วยกิจการชายแดนนะของกัมพูชาได้นำคณะเข้าเยี่ยมคารวะนายทหารร้อยตำรวจโทและทหารยศสามัญค่ะที่ประจำการตามแนวชายแดนมุ่งหน้าสู่วัดตะกุบเบยค่ะโดยที่อุดรมีชัยค่ะเมื่อเช้าวันที่ 4 มีนาคมนะพันเอกซานซารูรองผู้บัญชาการเสนาธิการภาคพื้นปฏิบัติการพลโทมีชัยนำคณะทหารให้การต้อนรับพระท่านลำเจียรัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีด้านกิจการชายแดนของกัมพูชาค่ะได้นำคณะเข้าเยี่ยมและก็พบปะนายทหารรองนายทหารและพลทหารที่ประจำการตามแนวชายแดนในทิศของวัดตะคุบเบยค่ะในโอกาสนี้ค่ะมหาดไทยของกัมพูชาค่ะได้มีการส่งคำอวยพรและก็แสดงความขอบคุณนะแล้วก็ให้กำลังใจอวยพรให้ทหารทุกนายมีสุขภาพแข็งแรงสามารถปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องบ้านเกิดและก็ประชาชนต่อไปได้ค่ะพร้อมทั้งได้นำอาหารบางรายการเป็นของขวัญให้แก่ทหารด้วยค่ะโดยรองผู้บังคับการเสนาธิการทหารบกค่ะพร้อมด้วยนายทหารร้อยโทและพลทหารแสดงความขอบคุณสำหรับคำเชิญเข้าเยี่ยมคารวะของท่านลำเจียค่ะ และคณะผู้นำทุกระดับเป็นการส่วนตัวค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนะที่ให้ความใส่ใจต่อสวัสดิภาพและการดำรงชีพและสภาพความเป็นอยู่ของทหารแนวหน้าอยู่เสมอค่ะซึ่งส่งผลให้ทหารมีความกล้าหาญในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องชาติบ้านเกิดและรับใช้ประชาชนในทุกสถานการณ์มากยิ่งขึ้นค่ะขณะที่ทางเพจกรุงเทพวันนี้ก็ได้โพสต์ข้อความด้วยนะคะวันนั้นเนี่ยบอกว่ารัฐมนตรีสำนักนายกเขมรลงพื้นที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะพร้อมมอบเสบียงข้าวสารอาหารแห้งแก่ทหารเขมรนะแล้วก็มีแฮชแท็กบอกว่านักการเมืองเขมรลงพื้นที่ป่วนทุกวันค่ะส่วนนักการเมืองไทยไม่เคยโผล่หัวกลัวสร้างความขัดแย้งระหว่างประเทศค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสาธารณชื่อดังก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ผ่านช่อง YouTube ของตัวเองค่ะถึงประเด็นชายแดนเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะโดยมีรายละเอียดระบุนะบอกว่าแม้ว่าขณะนี้จะมีภารกิจช่วยเหลือประชาชนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและตึกถล่มในกรุงเทพนะก็มีการระดมกำลังทหารและก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆไปช่วยก็ตามค่ะแต่ในส่วนของทหารกองทัพภาคที่ 2 ค่ะกองกำลังสุรนารีซึ่งดูแลชายแดนไทยกัมพูชาในภาคอีสานทั้งอีสานเหนืออีสานใต้นะก็ยังคงวางกำลังอยู่ในพื้นที่ตามเดิมค่ะเช่นเดียวกับเขมรค่ะที่ก็ได้มีการวางกำลังและก็ยุทโธปกรณ์ประชิดแนวชายแดนไทยเอาเป็นว่าพร้อมรบทั้งสองฝ่ายค่ะจะเห็นได้ว่าพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 หรือแม่ทัพกุ้งค่ะก็ลงพื้นที่เยี่ยมลูกน้องตามแนวชายแดนตรวจการพร้อมรบและก็มีการสั่งการเหมือนกับว่าพร้อมนะคะหากได้รับคำสั่งก็สามารถเคลื่อนทัพเข้าแนวได้เลยค่ะตอนนี้ก็อยู่แค่ว่าใครจะอดทนมากกว่ากันนะแต่แน่นอนว่าทหารไทยค่ะจะต้องอดทนมากกว่าค่ะเพราะว่าทหารเขมรก็พยายามยั่วยุเพื่อให้เกิดความขัดแย้งนะซึ่งในขณะนี้ก็ยังมีรายงานว่าทหารกัมพูชาค่ะแล้วก็ชาวบ้านกัมพูชาก็ยังคงขึ้นไปแสดงสัญลักษณ์บนปราสาทตาเมือนธมว่าเป็นเจ้าของอยู่ค่ะเพราะว่าทางฝั่งทหารไทยค่ะก็ยังไม่ได้ห้ามให้ทหารหรือว่าชาวกัมพูชาเนี่ยมาเที่ยวนะคะก็ทำให้ทหารทั้งสองฝั่งก็ยังตั้งแนวเผชิญหน้ากันอยู่ในขณะนี้ค่ะซึ่งก็ต้องดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้กระสุนนัดแรกดังขึ้นหรือไม่ค่ะซึ่งเราไม่ได้ต้องการให้สองประเทศรบกันค่ะเราต้องการให้เกิดการเจรจาแต่การเจรจาจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความไม่เสียเปรียบนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ